สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Clash of Sky นะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ RPG จัดทีมต่อสู้เนาะตัวละครเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับ ตอนนี้จะเปิดโหลดผ่านในส่วนของแอป Google App นั่นเองนะ ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับ store ไทยยังไม่มาสำหรับเกมนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนละกันนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีให้เลือกแค่เซิร์ฟเดียวเนาะนะครับมากด confirm แล้วก็สตาร์ทเข้าไปเลยนะบรรยากาศด้านในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ที่จะค่อยๆปลดล็อกมาตามระดับเลเวลนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของการต่อสู้เนี่ยนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรง Adventure ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตัว gameplay กันก่อนนะครับ เมนูอื่นๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะกดเข้ามาตรง Adventure ตรงนี้นะฮะเขาจะให้เราผ่านด่านต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่าน1-14 นั่นเองนะ เวลาเราต่อสู้เก็บพวกดาวอะไรมาได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถมากดรับของรางวัลจากด้านล่างตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อสู้ก่อนอ่ะกดเข้ามาครับ นี่เขาก็จะมีบอกนะว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรนะครับ ซึ่งจะเป็นการ drop มานะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปต่อสู้เนี่ยก็จะใช้ energy ตรงนี้นะครับ มากด start เข้าไปเลยครับ หน้านี้นะครับก็จะให้เรามาจัดทีมตัวละครลงไปก่อนนะครับ ซึ่งหน้าตาตัวละครก็จะเป็นแบบนี้นะเวลาที่เราเข้าไปต่อสู้นะครับ ตัวละครจะเป็นแบบตัวเล็กๆ หัวโตๆนะ ผมว่ามันน่ารักดีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวละครกัปตันนะครับ ก็คือตัวนี้นะเอาไว้แบบว่าลงไปช่วยใช้ skill กับเราได้เหมือนกันนะครับ ให้ตัวละครเนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นสำหรับบรรยากาศการต่อสู้นะครับเขาก็จะลงมาแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะมีให้เราต่อสู้ผ่านด่าน บางด่านก็จะสู้แค่ wave เดียวนะครับ บางด่านก็จะสู้2 wave นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นการเจอบอสนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีการเร่งความเร็วนะครับ1 1 2 3 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี auto ในส่วนของการใช้ skill ต่างๆนะครับ หรือว่าเราจะกดใช้ skill เองก็ได้นะเนี่ย มันจะมีให้เรากดแบบนี้ครับเนี่ยกดไปนะครับ แบบนี้ฮะ จะเป็นการต่อสู้ปกตินะครับ ส่วน skill ด้านล่างเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นแบบว่าใช้ท่าไม้ตายอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ผมบอกว่าเป็นกัปตันนะครับ เขาจะมาคอยควบคุมดูแลตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ skill มาช่วยส่งเสริมตัวละครตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมกด auto เลยแล้วกันนะครับ ดูบรรยากาศปุ๊บนี่ฮะเขาก็จะเข้าไปสู้แล้วเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้ มันจะเป็นการสลับการต่อสู้นะครับ ปึ๊บโอ้ เวลาในส่วนของต่อสู้เวลาเลือดลดเนี่ยนะครับ มันจะไม่เห็นเลือดตัวละครพวกนี้นะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นแบบเลือดรวมตรงนี้ครับเนี่ยเป็น HP นะครับ คือ HP ตัวกัปตันเนี่ยจะค่อยๆลดมานะครับผมประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ยเวลาโดนนะครับผมเนี่ยตัวกัปตันก็จะช่วยด้วยฮะ นี่ใช้ skill นะครับผมเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรา นี่ครับ เราจะสู้ได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยดูดิ เห็นป่ะเลือดเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวบอสอ่ะ จัดไปครับ นี่แน่ลองเร่งความเร็วแล้วกันนะ นี่ครับเร่งความเร็วขึ้นนะครับ จัดไปฮะ นี่ ถ้าไม่ตายเวลาใช้ก็ผมว่าสวยดีนะ เป็นแนวแบบว่าออกน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผม เอาละครับจัดไป อุ้ยเลือดลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาใครจะตายก่อนกัน แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้3ดาวแล้วล่ะนะครับ ถ้าเกิดชนะนะ แต่ดูท่าทางก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะชนะไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่ชนะเราก็ค่อยไปแบบอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมก็ได้นะครับ มันจะมีให้เราอัปเกรดอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชาหาดูตัวละครกันนะครับ เฮ้ยโอ้ยจัดไปดิโอ้ยตัวนี้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็เรียบร้อยเลย คอมโบทีเดียว6ไปเลยทีเดียวครับ เรียบร้อยฮะ ก็เนี่ยครับบรรยากาศนะได้3ดาวด้วยนะ ก็คือชนะนั่นเองนะครับผมเป็นบรรยากาศในส่วนของตัว gameplay คร่าวๆเนาะต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปิดกาชากันนะครับ ก็กดเข้ามาดูตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้นะปึ๊บ นี่ครับ มันจะมีให้เรามาเปิดนะครับ ก็มีตู้ที่1 2นะครับ3นี่ประมาณนี้นะ ตู้ที่4ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นใช้พวกแต้มเพื่อนนะในการแบบว่ามาเปิดนะครับโอเค ผมจะเปิดตู้ไหนดีวะผมมีอยู่10ใบอะนะครับ ตัวละครแต่ละตัวก็หน้าตาน่ารักทั้งนั้นนะครับผมสาวๆ เอาตู้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตู้แรกนะมาลองเปิดดูนะครับ ว่าจะได้ตัวระดับ SSR หรือเปล่านะฮะจัดไปครับ10ครั้งมาแวว นี่ ฮึบเฮ้ยเหมือนมีว่ะ สีทองมาเลย เอาแล้วครับ มาแววแล้วก็ ฟึบ1ใบอู้ SR มา1ตัวครับเฮ้ยมีตัวผู้ชายด้วยว่ะเพิ่งรู้นะฮะนึกว่าจะมีตัวผู้หญิงอุ้ยน่ารักอะแต่ว่าแค่ระดับ N เฉยๆนะ โอ้ โอเคต่อไป ฟึบอันนี้ตัวซ้ำหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับนี่โอ้ตัวระดับ R ว่ะ น่ารักอ่ะ ตัวระดับ R ครับ มาอันนี้ตัวซ้ำอีกแล้ว ต่อมาอันนี้ก็น่าจะซ้ำครับ ฟึบ หมดแล้วเหรอ โอ้ SSR มาว่ะว้าวน่ารักมีปีกแบบสยายมาอย่างนี้ด้วยนะครับไหนกดขยายดูตรงนี้ดิอันนี้ก็จะเป็นแบบดูภาพแบบนี้นะโอเคนะครับเรียบร้อยก็ได้มาแล้วถ้าเกิดจะเปิดอีกนะครับเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องใช้900เพชรนะครับในการเปิดครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปน่าจะเป็น 1,800 นะโอเคเรียบร้อยนะครับผมมี715นะครับเพชรไม่พอด้วยนะถ้าเกิดจะเปิดอีกนะครับโอเคทีนี้ได้ตัวละครมาแล้วเนาะนะครับตัวละครที่เราได้มานะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตรง partner ตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมตัวไหนนะที่ได้มาใหม่ๆนี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ระดับ SR นะครับ SSR คือตัวนี้นะครับกดติ๊กเข้ามาเราสามารถที่จะมาทำการอัปเกรดได้นะครับอัปเกรดเลเวลเขานะนี่ครับกดเข้ามาเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลือก Auto Select ก็ได้นะหรือว่าจะกดแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นการติ๊กแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเป็น Auto Select เลยนะครับแล้วก็อัพเลเวลเข้าไปนะครับ Confirm ปุ๊บนี่ครับก็จะเป็นการอัพขึ้นมานะครับครั้งต่อไปถ้าเกิดจะอัพอีกนะครับก็จะต้องใช้แต้มอันนี้ด้วยนะครับเป็นการปลด limit นะครับผมก็กดไปนะครับนี่เห็นไหมพอปลด limit ปุ๊บนะครับเราก็จะอัพได้ต่อนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย โอเคตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับเราต้องมาใช้ตัวนี้ นี่ครับผมก็จัดไปครับอัพเหมือนกันนี่เอ้ยหรือว่าเหลือแค่นี้ว่ะไม่พอละอัพปลด limit ไปนะครับ ได้อยู่ได้อยู่อัพไปครับเรียบร้อยนี่ถ้าเกิดจะอัพต่ออีกนะครับก็ปลด limit เหมือนเดิมแหละนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับก็จะมีพวกเนี่ยฮะ skill นะครับจะปลดล็อกตอนเลเวล30นะครับแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้อันนี้มันคืออะไรไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะมี costume ด้วยนะครับอนาคตน่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับพวก costume ต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ awake ครับถ้าเกิดว่าเราได้แบบเศษตัวละครที่มันซ้ำกันหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถ awake ได้นี่อย่างเนี้ยตัวนี้ครับน่าจะ awake ได้ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็จะเป็นตัวซ้ำที่ได้มาเนาะนี่ไงนะครับก็กดเข้ามาแล้วก็มาเลือกครับทำการ awake ไปนี่จากระดับ E ก็จะกลายเป็นระดับ D ครับจัดไปเลยฮะ awake ครับผม ปึ๊บนี่ไหนระดับเพิ่มเติมขึ้นนะครับแล้วก็ถ้า awake อีกอะ นี่ฮะโอเคได้ครับใช้เงิน 15,000 ปึ๊บนี่เห็นไหมระดับ C แล้วนะครับความสามารถเขาเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นั่นเองนะ ต่อมานะครับก็จะมีตรงนี้ฮะอันนี้จะเป็นตัวกัปตันนะครับตัวกัปตันเนี่ยเราสามารถที่จะมาใส่พวก item ตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีนะแล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวกัปตันมันจะอัพในส่วนของเลเวลอะไรไม่ได้น่าจะเป็นตัวที่แบบอัพตามเลเวล ID ของเราอะนะครับแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นพวก skill นะครับที่จะมีใช้นะครับต่อไปมันจะมีปลดล็อกด้วยนะตอนเลเวล 29 นะครับน่าจะมีแบบกัปตันคนต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมเดานะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ quest นะครับผม ทำอะไรสำเร็จก็มารับของรางวัลได้นะครับในส่วนตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมแล้วก็ด้านบนนะครับกดรับได้เหมือนกันเห็นไหมฮะนี่แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่มีของให้เราแบบได้รับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนี่อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบดูเพราะว่ามันมีของแจกเยอะทีเดียวนะฮะเนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวผมกดรับไปเรื่อยตรงนี้นะครับเผลอๆเนี่ยผมจะได้ อันนี้มาเปิดแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเกือบอีกนิดเดียวก็จะเปิดได้แล้วนะครับกาชานะครับเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่จะให้เรามาทำการแบบว่าอัพเนาะนะครับเนี่ยอัพความสามารถตรงนี้นะครับผมอัพแบบตรงนี้ฮะเนี่ยเห็นปะ มันจะช่วยเพิ่มนะครับเนี่ยแต้มตรงนี้นะครับอย่าลืมกด confirm ด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพิ่ม ATK เพิ่ม HP อะไรพวกนี้นะครับก็กด confirm ไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มน่าจะเพิ่มทั้งหมดเลยในส่วนของ ID ตัวละครเรานะครับส่วนต่อมานะครับก็จะมีตรงนี้ครับผมเนี่ยtarget เนี่ยจะเป็นการแบบว่าให้เราไปสู้ในส่วนของ World Boss แล้วก็ด่านอะไรพวกนี้นะครับผมยังไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่รู้แค่ว่า World Boss ก็คือไปสู้กับบอสนั่นแหละนะครับผมโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเนี่ยเข้าไปแบบว่าต่อสู้นะครับผ่านด่านแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะเห็นป่ะมันจะเป็นการไต่หอคอยเนาะสำหรับด่านนี้นะครับเอาลองดูแล้วกันedit team ผมจะเอาตัวไหนลงแทนดีแน่ นี่เขาจะมี เอาตัวไหนแทนตัวนั้นนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกอยู่นะครับแบบนี้นะครับก็น่าเอาลงไปแทนนะฮะแบบนี้เห็นไหมแต่ว่าเลเวลเขายังเลเวล1อยู่นะครับก็เวลาเราไปต่อสู้มันก็จะมีการอัปเกรดนะครับผมตามเลเวลพวกนี้นะครับ มันก็จะมีการอัพขึ้นมาได้ แต่ว่าผมน่าจะเป็นเอาตัวละครตัวนี้ลงดีกว่านี่มันต้องแบบนี้ครับ แล้วก็สีเขียวไม่เอาแล้วนะฮะเอาสีนี้ดีกว่านี่จัดไปนะครับแล้วก็กด Battle Start มาลุยเลยฮะกด auto เรียบร้อยนะครับแล้วก็เร่งความเร็วเรียบร้อยแล้วนะครับ ด่านตรงนี้ก็ชิวๆครับเพราะว่าตัวละครผมมันเก่งแล้วเนี่ยป่ะสู้แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะครับเรียบร้อยสู้เสร็จก็จะได้รับของรางวัลมานะครับเลเวลก็จะอัพไปด้วยนี่เห็นไหมได้รับมาแล้วนะครับผมเอาไว้ไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมได้เนาะส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นพวกจุดแดงๆพวกนี้นะลองกดเข้ามาดูนะครับเขาจะมีแบบของรางวัลนะครับให้เรามากดรับเห็นไหมนะฮะอย่าลืมเข้ามาตรวจสอบนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับก็จะเป็นการแจกของรางวัลนะครับ7วันนะครับผม ลองสำรวจดูนะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามากดรับเห็นปะอย่างนี้ฮะอย่าลืมเข้ามาตรวจดูนะครับก็ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยครับกดรับให้หมดเลย ชึบนี่ครับรับอีกนี่ ประมาณนี้นะครับก็ยังไงเนี่ยในส่วนของตัวเกมนะผมจะเอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครตรงนี้เนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ด้วยนะโดยการกดเข้ามาด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับกดสลับปุ๊บนี่เราจะเอาตัวละครตัวไหนออกไปยืนนะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะสมมุติว่าผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะ นี่ครับกดมาเห็นไหมโอ้น่ารักทีเดียวนะครับก็เรียบร้อยแล้วนี่คือการสลับนะครับแล้วก็กดมาดูเห็นไหมมันจะมายืนด้านหน้าแล้วนะครับก็แบบเอาความสวยมาให้เราดูประมาณนั้นนะครับเอาล่ะยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับระบบตัวเกมเนี่ยยังมีอีกเยอะนะแต่ว่าผมไม่ได้มาบอกเฉยๆนะครับลองเล่นกันดูสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบจริงจังนะครับผมโอเคเอาไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะไปละสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีทุกคนครับผม